คนที่แย่ที่สุดคือคนที่ปล่อยแต่พลังลบใส่คนอื่น แต่ปากก็บอกว่าตัวเองเป็นคนดี บางคนชอบพูดว่าตัวเองใจดี ชอบช่วยเหลือคนอื่น แต่ในความจริงกลับเอาคำพูดร้ายๆ ไปทำร้ายจิตใจคนรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นการบ่น การนินทา หรือการพูดเสียดสีทำให้บรรยากาศรอบๆตัวเต็มไปด้วยพลังลบ 1. คนแบบนี้มักจะโทษทุกอย่างยกเว้นตัวเอง เขามองไม่เห็นข้อผิดพลาดของตัวเอง แต่กลับชี้นิ้วไปที่คนอื่นเสมอ 2. เขามักเอาคำพูดทำร้าย แต่เรียกมันว่าความจริง พูดแรงๆใส่คนอื่น แล้วอ้างว่าหวังดี แต่จริงๆ แล้วมันคือการซ่อนความใจร้ายไว้ใต้คำว่าความจริง 3. เขาเติมแต่พลังลบให้คนรอบข้าง อยู่ใกล้เมื่อไหร่ เรารู้สึกหมดแรง รู้สึกแย่ แต่เขากลับคิดว่าตัวเองกำลังเตือนด้วยความหวังดี 4. สิ่งที่อันตรายที่สุด คือเขาเชื่อจริงๆ ว่าตัวเองเป็นคนดี นี่แหละที่ทำให้เขาไม่เคยเปลี่ยนแปลง เพราะไม่เคยยอมรับว่าตัวเองก็ทำร้ายคนอื่นอยู่ทุกวัน คนดีไม่ใช่คนที่พูดว่าตัวเองดี แต่คือคนที่อยู่ด้วยแล้วทำให้คนรอบตัวมีพลังบวก มีกำลังใจ และมีความสุขมากขึ้น อย่าหลอกตัวเองว่าเป็นคนดี ทั้งๆที่สิ่งที่ส่งออกไปมีแต่พลังลบ เพราะสุดท้ายไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่ปากพูด แต่ทุกคนสัมผัสได้จากสิ่งที่เราทำ
ขอให้วันนี้อยู่กับสิ่งที่มีอยู่ อย่าอยู่กับสิ่งที่ไม่อยู่แล้ว สิ่งที่ไม่อยู่แล้วจริงๆก็ยังมีอยู่ แต่อยู่ในรูปแบบของความทรงจำ อะไรที่ไม่อยู่แล้ว อะไรที่เสียไปแล้ว ก็ให้อยู่ในรูปแบบของความทรงจำ และทรงจำด้วยความเข้าใจว่า นึกแล้วว่าสิ่งนั้นจะต้องไม่อยู่แล้วแน่ๆ และวันนี้กำลังอยู่กับสิ่งที่ยังอยู่ ก็มีความสุขกับสิ่งที่อยู่ และทำความเข้าใจว่าสิ่งที่มีอยู่ นึกแล้วสักวัน ก็จะไม่อยู่แล้ว แม้แต่เราที่กำลังอยู่กับสิ่งที่มีอยู่แล้ว ก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่กำลังมีอยู่กับเราที่กำลังเข้าใจว่าสิ่งนั้นที่มีอยู่ สิ่งไหนจะไปสู่ความไม่มีก่อนกัน สุดท้ายสิ่งที่เคยมีและสิ่งที่กำลังมี สักวันหนึ่งก็จะไม่มี และวันนี้ขอให้เข้มแข็ง และขอให้มีสติมีปัญญาทำความเข้าใจว่าและสิ่งที่ปัจจุบัน